ไหนไหนไหนใครอยากมาดูบ้าง
มาเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาลุมพลเร็ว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 
อยู่ไหนฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนฮะ
อยู่นี่นี่รับเบียร์รับเบียร์ตรงนี้ตรงนี้ หมอมาเจอกันในบ้านชั้นสอง
อ๋อ
มาปะเอาของก่อน
ไม่ต้องรีบมาก็ได้เดี๋ยวลากลงไปเลย นี่ไอ้โน้ตไอ้คุณโน้ตอยู่นี่เว้ยแอบมันแอบมันแอบมันยังไม่สร้างบ้านครับ
แอบแอบ
มาออกเกมใต้บันไดมันก็ไม่รอดเลยครับเดี๋ยวก่อนเช็คของก่อนเช็คออฟ โอเคเดี๋ยวค่อยปลดอาวุธ มึงมานี่เลย
กูโดนแล้ว
มึงมานี่เลยไอ้ครูโน้ต
อันนี้คือสภาพของคนที่โดนมาแล้ว
ทำไมกูลากไม่ได้วะ
รถสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ลากไม่ได้วะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยรับเบียร์ลากมาลากมาเออเอามานี่มานี่เอาไปเข้าคุก
มาแล้ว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  อะไรวะเนี่ย
โอ้ยตัวติด
โดนครูกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ย ตัวติดเหรอ ไอ้เหี้ย
ตัวติด
ไอ้เหี้ยชักกระเดี่ยวไอ้สัตว์ตายยังวะน่ะ
มาเร็ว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 
ยัง
มานี่ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยมันลากยากจังวะ มันตัวหนักแน่ๆเลย
กูขาติดหินอ่ะ
ตัวมันหนักแน่ๆเดี๋ยวเอาหินออกก่อน
โอ้ของยังเยอะ
โอ้ยของเยอะมากอะเอาเนื้อสัตว์ทิ้งไป เอ้ยหนังสัตว์
อุ้ยอุ้ยเล็กเอกเอามาเอาไข่มา
ขโมยไข่
เอาไข่เอาไข่ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มีไฟ
เอาไข่ไปแช่ตู้เย็น
ขอไฟหน่อยนะครู
ลาก ลากก่อนไอ้เชี่ยมาดิวะไอ้ครูโน้ตมึงลากยากมากเลยนะเนี่ย
ลากลากลาก
ไอรอนแมนครับไอรอนแมน
ไม่ยอมไม่ยอม
รับเบียร์เตะหน่อยรับเบียร์
เอ๊ะ
เอ้ย
ชิบหาย
เอ้ยเอ้ยยังไม่ใช่ตีสิ
อ๋อ อุ้ย
มาลากลากลาก
โอ้ติด
ลากยากว่ะเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
มาดิเอาได้แล้วมาดิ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 
เออ
เออมานี่มานี่
ได้
เฮ้ย
ลากลากเข้าคุกเข้าคุกได้แล้วไอ้สัส
ได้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  ของ
ไอ้ครูโน้ตมึงโดนแล้ว
มาดิมาดิ
ตื่นมาคงอ้าวกูไม่ได้ออกตรงนี้นี่หว่า
เอาสัมภาษณ์กับผมมา มาดิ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 คุณโรถมาดิ เราบอกดิคุณโรถบอกเลย
ลากโอ้ยเดี๋ยวศพ ลากศพ
ตัก
ลากศพคุณโน้ต
มาเร็วเร็ว
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยเออ
อ่าส่องไฟส่องไฟ
เอาจุดเขาบอก
มีความสุขนะ
ไปนู่นไปอีนู่น
นี่คุกเอาไว้ในนี้เลย
อี
ถ้าคุณโน้ตตื่นมามันจะเห็นอย่างนี้ครับมึงโดนแล้ว
ไอ
ห้ามออก อี
ดูกูเป็นตัวอย่าง
อี
อีอีอี
ดูกูเป็นตัวอย่าง
กูจะ ปิดประตู
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันออกมาได้เดี๋ยวต้องปลดอาวุธออกก่อน
เออ
ปลดอาวุธ เอาอะไรออกดีวะ
พี่นี่โคตรโหดอ่ะ
มันไม่มีอาวุธอยู่ในตัวมีลูกธนูมีหน้าไม้ มีธนู15 อัน ให้แม่งมีไปก่อน ต่อความหวังให้เขาหน่อย เรียบร้อย เฮ้ยเขาไปปลดอาวุธดิท่านหลอดหมดยัง
ลาก่อน
ไปก่อนไปก่อนมันต้องมีอะไร
อะไรเล่าไปดูหน่อยไปช่วยกันเร็ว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 
ผมตรวจแล้วมันไม่มีอาวุธผมตรวจแล้ว
ไปดูให้ชัวร์เร็ว
ฮะ
ไปดูให้ชัวร์ว่าเดี๋ยวนักโทษแหกคุกนะเว้ยเอา
ผมไม่ดูเดี๋ยวเขาแหกคุก
อ่ะรับเบียร์ไปดูดิรับเบียร์แสดงความกล้าหน่อย อะไรกันเนี่ยทำไมแค่เข้าไปดูศพไม่กล้าวะ
พี่เบพี่ไปดูเลย่พี่
โธ
พี่เบย์ดูก็ได้พี่เบย์ดูก็ได้ผมไม่ห้าม
เออ
ก็ดูแล้วเมื่อกี้มันไม่แน่ใจว่าตรวจอาวุธครบหรือยัง
เอ้ยดูอีกทีก็ได้พี่ไม่เป็นไร
อะไรวะดูไอ้แรปเอ้ย
พี่ดูแล้วไงเดี๋ยวดูอีกทีก็ได้
ไอ้ไกลเข้าไปดูดิไกล
เออกลาง
ไม่เอาไม่เอา
อะไรเราก็แค่คุกเองมาโถ ไม่มีแต่คนกลัวห้องนี้วะมันก็แค่บล็อกเดียว มาเอ็มฟัชเชอร์ใจเปล่า
พี่หมอครับมาช่วยหน่อยดิ
ฮะ
เอ็มฟัชเชอร์ใจป่ะ
ครับอะไรอีกอะ
แลกกับของก็ล่ะ
จะเข้าไม่เข้า
ครับอะไรครับอะไร
จะเข้าไม่เข้า
เรียบร้อยไม่เกี่ยวด้วย
ไอ้เหี้ยว
เรียบร้อย ได้ไปแล้ว2 คนครับ
ชีวิตกูไม่งโคตรอนาถเลย
เป็นไงบ้างท่านหลอดทำไมเมื่อกี้หลับไปอ่ะ
ท่านหลอด
ท่านหลอดไปทำอะไรในนั้นท่านหลอด
ท่านหลอดจริงปะเนี่ย
ท่านหลอดออกได้เปล่าเฮ้ยใครยิงกูวะใครยิงกูวะ
ไอ้นะ สลบนานเลยพี่
สลบนานเลยเหรอมาเดี๋ยวปลุกให้ เดี๋ยวปลุกด้วยระเบิด
และเบียร์ยา
แม่งนอนทับกันเฮ้ยเอาไกด์เข้ามาอีกคนนี้ไกด์
ตำรวจด้วย
บอกแล้วแม่งน่ากลัว
เฮ้ยทำไมกูโดนยิงเนี่ย โอ้โหมีธนูปักหน้าอกด้วย อ๋อปักแขนปักแขน
เราไม่เกี่ยวนะเราถือเฉยๆนะ
ลูกดอกนี่ของใคร ลูกดอกของใครอ่ะไอ้แรปใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
แหมใส่เกาะเหล็กรอดไปนะครับเฮ้ยทำไมไอ้ท่อนหลอดมันหลับนานยังวะ
รอดรอด
ต้องบอกแล้ว
ตื่นตื่น
ตื่นตื่นตื่น เฮ้ยท่านหลอดทำไมมีไอ้นั่นสีเขียวด้วยอะ
ตื่นตื่น
อ่ะไอโดเขามา
อะไรวะ
ขโมยนี่หว่า
เฮ้ย
ขโมยไว้จับจับต้องจับ
ยึดติดคุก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 เดี๋ยวยึดของก่อนยึดของก่อน
ขโมยติดคุกขโมยติดคุก ดีดียิงถูกตัวยิงถูกตัว
เปิดประตูกันยึดของยึดของ
ไอ้พวก
ไปเข้าไปยึดของดิ
ยึดของยึดของ
เดี๋ยวเปิดให้อ่ะเข้าไปยึดของเข้าไปยึดของ ไม่เปิดไม่ได้อ่ะ
อ้าว
แสดงว่าท่านหลอดมันอยู่ข้างใน ท่านหลอดหลบหน่อยเดี๋ยวเปิดประตูให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ทำไมกูเปิดไม่ได้วะ
ท่านหลอดหลบหน่อย
เอาหลับ หลับเฉย
หลับ เฮ้ยเปิดไม่ได้จริงนะเนี่ยชิบหายแล้วท่านหลอดซวยแล้ว กูเปิดประตูไม่ได้ไม่
อยู่ในนั้น
เอาแล้วไงล่ะ
ประตูบักแล้ว
เอาละ
ห้องหันษาครับผม ชิบหายแล้วประตูค้าง เอาไงดีเนี่ย เชียร์แล้วเฮ้ยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นกด
เดี๋ยว
E ไม่ได้
เอ๊ะผมเปิดได้นะแต่
กด
ไม่รู้รหัส
เปิดได้เหรอกดที่7777ได้ปะ7โอเค
อ๋อ
ไปล็อกประตูล็อกประตู
กูออกคุกได้ฮะ
ตลอด
เฮ้ยเฮ้ย
เอามายึดของ ปิดปิดคืน
ปิดได้ปะ
อ่า
โอเคเปิดปิดประตูได้ตามปกติแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตื่นมันตื่นเอ้ยเอ้ยอุ้ยแม่งอุ้ยมันแกล้งหลับ
เออ
เฮ้ยอย่าไปแกล้งท่านหลอดดีให้เขาตื่นได้แล้วพอเลิกยิงเลิกยิงสงสารเขา
หลับต่อ
ไอ้ครูโน้ตโดนคนเดียวก็พอแล้ว
ปึ๊บอย่างไวอ่ะวิ่งออกมาปุ๊บยิงเลยหลับต่อ
เราจะขังครูโน้ตเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูโน้ตตื่นมาเป็นยังไงเราจะมารายงาน
แต่นอนกูด้วย